เราตั้งอ่ะ มันเหมือนจะเป็นรูปสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรกินกี้อะไรกินกี้อะไรกินกี้อะไร
ก็พอไปพอแบบกดเร็วเกินเหรอหรือว่าไงอ่ะ
อะไรกินกี้อะไรกินกี้
เออ
น่าจะมีตังค์แล้ว
แล้วคุณก็โหคุณ
กี้กี้
ขุดได้แล้ว โอ้ยสร้างปัญหาจริง
อะไรกี้อะไรกี้อะไรกี้
เก็บไว้ตัวเองว่ะ
กินกี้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 
คุณเป็นแมงขนขี้ไหมเนี่ย
ไอ้กุดกี้ชื่อกุก
คุณเป็นแมงกุจีไหมเนี่ย
ใช่มันเป็นแมงกุดกี้ บอย
ไปอยู่กับเอเลี่ยนสปีชีส์ข้างนอกไป
แบบ
ในบ่อในอึ่งน้ำมันอ่ะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ไม่ได้เรียกในทะเลน่ะ
นี่มันอะไรนี่ไม่ไร
ไปอยู่ในทะเลไป
นี่มันอะไรนี่ไม่ไรเลย
ของเพื่อนคุณอ่ะชอบกินทุกวัน มีประโยชน์ด้วยซ้ำนะ กินดูสิ
แหละไม่ไรเลย
นั่นแหละคือว่าผมไม่อยากกิน
เดะตุย
ไม
ไม่จับไม่จับเลย
้ เป็นวัสดุ
ไม่จับเลยอ่ะ ตุย
เอามาให้ผมต้องการ ผมชอบกินแล้วเอากลับมาให้ผมทุกครั้งเลยถ้าคุณมี
ตุย ไม่ไล่เลย
แล้วก็กินอยู่นะโอ้ยไม้เป็นวัสดุที่ใช้งานทำอะไรก็ได้มีหลายรูปแบบ
กลับบานดีกว่า
ซึ่งประโยชน์ก็เป็นหลากหลายหลายหลากกองล้านแปด ซึ่งข้อเสียก็
ไม่ชอบกินท่าน
น่าจะเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแต่คุณทำอย่างนี้เนี่ยไม่เห็นสวยงามเลยนี่ทำงี้มันจะสวยงาม
ไม่ชอบกินท่าน แม่กินกี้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 แม่กิน
เอ้ยก็สร้างอารยธรรมอะไรไปหมดเลยวะเนี่ย คุณต้องการ
แม่กินกี้แม่กินกี้แม่กินกี้
โอ้ โหเคลียร์พื้นที่ไม่ได้เยอะเหมือนกันน่ะ ซึ่งครั้งนี้เราจะ
แม่กินกี้แม่กินกี้
ทำมันราบๆไปหน่อยนึงนะบ้านเรามันจะไม่ต้องมีอะไรอลังการเท่าไหร่หรอกนะ
ผิดพลาด
ชอบไหมครับต้องการอะไรสวยๆนี่ไม่ต้องสวยก็ได้เอาให้พออยู่อะ
แบบ
อะไรมีอะไรหรือเปล่า โอ้ย
นี่กูดิ้นขึ้นมา
เฮ้ยมันไม่ใช่ปวกนะเฮ้ย คุณจะขุดอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ ก็ขุดดินไงใช้จอบในการขุดขึ้นมา
คุณขุดอะไรเสียงดัง ผมไม่ได้ขุดด้วยซ้ำนะ
ใช้ลิ้นเลีย นะ
เป็นการขุดที่พิสดารโคตรเลย
หนูจะได้ขี้แล้วหนูก็จะได้กินขี้ของตัวเอง
ไปแข่งอีลิมปิกอีลิมปิกเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขุดเร็วที่สุดในโลกอะ ชนะแน่นอนอะ ขุดอะไรของเขาน่ะ เลเวลนะไม่รู้ ขุดตรงนี้ได้นะมันรู้สึกไม่ค่อยสวยงาม ไม่ชอบอะไรที่มันแปลกแยกว่ะ เฮ้ยนี่มันต้อง อย่าขุดเลยมันก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็สีเขียวมันก็อะไรนะชุ่มชม รวมสมบูรณ์ เดี๋ยวนะมาครับเนี่ยมันต้องใช้ ช่วย ดินเนี่ยปกติมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงมันจะโตวะเนี่ยเอ้ยหญ้า เพราะหญ้าพ่อแม่ข้าวเนี่ยวันหนึ่งวัน มันก็วันหนึ่งวันใช่ไหมอ่ะ ไอ้หญ้าพวกหญ้าวัชพืชนี่มันโตภายในแค่วันเหรอ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าในชีวิตจริงมันคงไม่น่าจะโตไวขนาดนี้หรอกมั้ง มีใครมีความรู้ช่วยเสริมผมหน่อย หรือมันก็อาจจะเป็น
ปูปา
อย่างนั้นแหละตามเกมที่เขามี ถ้าอย่างนั้น ก็ช่วย B2 ผมจะได้คนนั้นนะเขาไม่ได้คนยิง ทำไรเนี่ย ทำไรเนี่ยฝังเลย อีโคตรอิวเลยคนอย่าลอกเลียนแบบนะครับ
ขี้นุ้ยสามารถทำทางได้ ขี้นุ้ยสามารถทำทางได้นะ
เป็นขี้ที่มีประโยชน์มากแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะครับ
แน่
ไม่ต้องการ
ไม่ต้องตายไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอาผมไม่เอานะครับผมไม่เอาผมยอมไปตายในถ้ำนั้นดีกว่าถ้ำผีหลอกวิญญาณหลอนก็ได้
เนี่ย แล้วพรุ่งนี้มีทำอาหารเลยนะ
อย่าเลยคงไม่เอา
ไม่มีทำอยู่ดี
อาหาร
ไม่ใช่อาหาร
พิสดารหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาหารอะไร
ไม่มีกระดานไม่ทำไม่กินไม่มีทำให้
ผมไม่น่ารอแล้ววันเนี้ย
เล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้มันเป็นเชฟเลยนะ
มันเจ็บเลย
ใช่เชฟ
คนไม่รอดแล้ว
หลอดบายแล้ว
ไม่รอดแล้วคุณฝากดู
ไม่หลอดบาย
ฝากช่องนี้ผมไปด้วยผมอาจจะไม่รอดถึงวัน